การ์ตูนที่ต้องดูในยุคนั้น
เออ
อุ้ยการ์ตูนยุคนั้นก็
ของพี่ตอนนั้นมีอะไรบ้างอะ
เมื่อสุราปีศาจดูทันไหมครับ
เออเมื่อเมื่อศูนย์ล่าปีศาจเอ้ยสนุกมาก
ไม่ทัน
โอ้
คลาสสิกสุด
ทันไหมใช่ใช่
ยุคพี่ไม่ใช่แบบว่าเซนเซย่ากันดั้มอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้โหมันก่อนหน้านั้น
เฮ้ย
แล้วมันยุคพี่ของพี่
ๆชื่ออะไรนะ
อะไรอ่ะ
อ๋อมาครอสมาครอสพวกคุณน่ะ
มาครอส จำเพลงได้เลยอ่ะ
เออ
ไม่มีบุญ
ทำไมอ่ะ
เกิดไม่ทันอะไรแบบนี้
เฮ้ย
มาครอสเจ็ดโคตรได้อ่ะ
มันเหรอ
โอ้ย
君の What I'm on a day
ว้าย
EFM Fandom Live.
เรามีเรามีเกมมาให้พวกคุณเล่นกันด้วยค่ะ
เทไป
ครับ
ได้ครับ
ชื่อเกมว่าวันวานยังจ๊าบอยู่แต่ง่ายๆเดี๋ยวเราจะมีการ์ดคำศัพท์โหมดต่างๆมาให้กอฟแล้วก็ไม้เลือกหยิบหยิบได้โหมดไหนมันมีคำถามซ่อนอยู่
อืม
ให้พวกคุณทำตามโหมดนั้น
อืมครับ
โอ
ครับ
อ่า
เค
ซึ่งทุกโหมดก็จะเป็นเกี่ยวกับ
ได้ครับ
วาย ทู เค นะคะ
ครับ
คุณเลือกจ๊าบไหน
มีหนึ่งถึงเก้าครับอยากเลือกอะไร
เก้าครับ
โอ้โห
อ๋อทำไมเก้าอ่ะ
เพราะผมชอบเลขเก้า
จ๊าบเก้า
จ๊าบเก้าน่าสนใจมาก
ครับ
ขอให้ร้องหนึ่งฮุกเพลงที่เคยร้องด้วยกันในตอนนั้นย้อนกลับไปในวันนู้นเลย วาย ทู เค เลย
อืม
โอเค
มาเลยครับผม
อ่ะนับหนึ่งสองสามร้องเลยนะพี่นะอ่ะหนึ่ง
ผมพร้อม เดี๋ยว
อะไรครับ
แป๊บนึง อ่ะครับ
โอเค
ทำไมไมค์มันหลวมหรอคุณจับขาไมค์แล้วมันดูคนคอหรือไง
มันจะได้เสียงชัดๆไงหนึ่ง สองสาม
ไม่อยากโกงดิ
ไม่ไม่อย่าโกงเลย
ฮะ
ตอบไหม
หนึ่งสองสาม
โห
โมชิ
โมชิโม
เธอแก ห้าสี่สามสองหัวใจ
หัวใจ
ห้าสี่สามสอง bounce
เบา
เฮ้ยแต่มันเนียนอยู่นะ
เออ
ทำได้
ได้ได้เดียนอยู่เดียนอยู่
จะได้เล่นเกมไหมอ่ะ
สามเพลงแรกเนียนแต่เมื่อกี้ไม่ได้
อ่ะสุดท้ายไม่ได้ใช่ไหม
เออไปจ้าบต่อไปให้คุณไม้เลือกบ้าง
เอาหนึ่งแล้วกันนะครับผมเป็นที่หนึ่งครับผมสถานที่สุดจ๊าบที่ต้องแวะไปหลังเลิกเรียน
เอาหนึ่งครับพี่ คนละที่ฮะพี่อะไรนะพี่ไม้ตอบว่า
ผมเป็นเด็กสยามครับ
สยาม
ชอบไปสยาม
ใช่
อุ้ยคลาสสิกมาก
ใช่ตอนคืนอกหักเราก็จะไปนั่ง
อืม
ตรงนี้แล้วก็
กินน้ำพุตรงนั้น
เอาหล่อไปโซยอย่างเงี้ยเหรอพี่
ไปเล่น เอ็มวี ไม่ใช่ครับ
น้ำพุศักดิ์สิทธิ์เหรอ
เดี๋ยวนะ
อ่าคณะไปสยามคุณ
feel มันได้ใช่ใช่ใช่
เออโอ้เนี่ยเหรอ
กอล์ฟอ่ะ
หลังเลิกเรียนก็คือแกรมมี่อ่ะ ก็มาแกรมมี่อ่ะอ๋อแต่ว่า
อืม
ถ้าตอนนั้นเขาไปสมัยสมัยเรียนเพื่อนๆจะชอบแบบอุ้ยเอ็มโพเรียมนี่ว้าวสุดละเอ็มโพเรียม
อ๋อเอ็มโพเรียมอีกที่หนึ่งอ่าเอ็มโพเรียม
เอ็มโพเรียมเพื่อนๆชอบไปเอ็ม
อ่า
เกมเซ็นเตอร์ถ่ายส
โพเรียมกันอย่างเงี้ย ใช
อืม
ติกเกอร์กับ่แฟนอย่างนี้อ่า
ใช่
อืมอืมอืมหาสติกเกอร์
เอ็มโพเรียมนี่สำโรงไหมฮะ
ฮะ
เอ็มอันนั้นอิมพีเรียล
อ้าว
อันนั้นอิมพีเรียล
อ๋ออยู่ตรงข้ามกับคอเทียโอเคโอเคจำได้แล้วรู้แล้ว
มันดึกมันดึกน้องมันงง
เดี๋ยว ทำไมพี่กอล์ฟอยู่กับผมก่อนครับ
ปกติน้องสองทุ่มก็นอนแล้ว
อ่ะ
เอ็มโพเรียมเอ็มโพเรียม
เหลือสองถึงแปดครับพี่
อ่าหยิบเลยครับ
ได้เลยพี่อ่ะ
หยิบมาสิ่งไหนที่ก็ไม่อยากให้กลับมาฮิตกับกันในปัจจุบัน ทรงผมรักใสครับ
ทำไม
เดี๋ยวนะอยากให้กลับมาฮิตแล้วคุณจะตัดไหม
นั้นเริ่ม พี่จะเริ่มไหม
ไม่ตัด
เอางั้นเหรอพี่
แล้วคุณจะกลับมาฮิตได้ยังไงถ้าคุณไม่
ไม่ตัด
ก็ให้คนอื่นเขาฮิตไปแต่ว่าเราแค่อยากเห็นเฉย
อ่
เออ
คือไม่ตัดเพราะว่าขาย pre-order ครับ
อ่ะแล้วแล้วแล้วพี่กอล์ฟอะสิ่งอะไรที่อยากให้กลับมา
เออแต่มันก็กลับมาแล้วเนอะทามากอจิ
อืม
ๆกลับมาเมื่อไหร่
เออกลับมาแล้วก็ไปอีกแล้วตอนเนี้ย
ไปอีกแล้วนะ
ใช่
อืมอืม
ไปแล้วเหรอโอเคโอเค
สมัยก่อนพี่เล่นใช่ไหม
เล่นเล่นเออ
เลี้ยงใช่ไหมเลี้ยง
เดี๋ยวนี้อะไรมันก็มาเร็วไปเร็ว
เหมือนเหมือนตัดพออะไรสักอย่าง
ไม่เหมือนพวกเราหรอก
<laughs> ตัดพออะไรสักอย่างหนึ่ง
เกมต่อมาจ้าบต่อไป
มา คิดถึงเรื่องไหนในอดีตแล้วอดยิ้มไม่ได้ทุกที
ว้าว
เรื่องอะไรวะ
คิดถึงความเยาว์ของตัวเอง
ความเยาว์
ใช่
อะไรที่เป็นสัญลักษณ์ของความเยาว์ของเราที่พูดขึ้นมาแล้วโอ๊ยมันกระปี้กระเป๋ามันกระชุ่ม
หนังหน้า
อุ้ย แกก็แรงอีกแล้วไหม
หนังหน้าของเรา
แล้วของกอฟอะคะ หรือแบบเหตุการณ์กับ
อืม
จริงๆก็คิดถึงเวลาอยู่บนเวทีนะเวลาเราแบบ
แฟนคลับ อืม
อืมอืมอืมก็จริงนะ
เออเราเห็นเราร้องเพลงให้แฟนๆแล้วแบบ อันนี้ไม่ได้ตอบแบบ
ดาราอืมอืมอืม
ไม่ได้ตอบดารานะคือรู้สึก
อืม
อืม
จริงๆเพราะว่านั่นคือเหตุผลที่ทำไมอยากกลับมาทำคอนเสิร์ต
อืม
อืม
เพราะว่าเราก็แบบไปดูคนแท็กมา
ใช่
Story of You แล้วแบบ
ฮะ
เห็นแบบตอนที่เราร้องเพลงตอนนั้นแล้วเหมือนแบบแฟนๆยิ้มแบบบางคนร้องไห้ร้องเพลงตามอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกแบบ
อืมอืมอืม
อืม
เออนั่งดูไปเราก็ยิ้มไปฮะตอนอยู่ใน
อืม
อืม
ห้องน้ำเออนั่งนั่ง
ต้องในห้องน้ำด้วยใช่ไหมพี่
ทำไมต้องในห้องน้ำเนาะ
ไปจ้าบต่อไป
อ่ะ
ครับ
อ่าอ่า
นี่ครับ
เผื่อได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม
การ์ดต่อไปการ์ดต่อไปอ่า
คุณไม่คิดจะให้ผมหยิบบ้างเหรอครับโอเคโอเคหยิบ
ฉันก็คิดเหมือนกัน
คุณอยู่ไกลคุณแขนสั้นด้วยอ่ะ
อุ้ย
โอ้โห
บูลลี่
บุลี่แต่แต่ก็จริง
ไม่
การ์ตูนที่ต้องดูในยุคนั้น
เออ
อุ้ยการ์ตูนยุคนั้นก็
ของพี่ตอนนั้นมีอะไรบ้างอ่ะ
One Piece นารูโตะ
อ่าฮะ
One Piece นารูโตะ
โคนันไหม
โคนันก็ดูแต่ก็ไม่ได้ติดขนาดนั้น
เคนชินอะไรอย่างเงี้ย
เออเคนชินซามูไรพเนจรทันปะ
อ่า
อ่าอันนี้เราพูดแต่เฉพาะเรื่องที่เราพูดได้เนาะ
ไม่
เมื่อสุราปีศาจดูทันไหมครับ
เออเมื่อเมื่อสูรล่าปีศาจเอ้
โอ
ไม่ทัน
ยสนุกมากคลาสสิก
้
ทันไหมใช่
สุด
ยุคพี่ไม่ใช่แบบ
ใช่
อืม
ว่าเซนเซย่ากันดั้มอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้โหมันก่อนหน้านั้น
เฮ้ย
นั่นมันยุคพี่ของพี่
ไม่ใช่พี่ไม่มาผมถามพี่ก้องผมถามไม่ใช่ผมน้องถามน้องถาม
ๆอ๋อ อ๋อ ไม่ก่อนกันดั้มมันมีไอ้นี่ด้วยไอ้ที่เราชอบไอ้ตัวแดงๆอ่ะเหมือนหุ่นกันดั้มสมัยก่อนอะที่มันเป็นกีตาร์แล้วมัน
โอ้
คุมหุ่นอ่ะชื่ออะไรนะ
อะไรอ่ะ
อ๋อมาครอสมาครอสพวกคุณน่ะ
มาครอส จำเพลงได้เลยอ่ะ
เออ
ไม่มีบุญ
ทำไมอ่ะ
เกิดไม่ทันอะไรแบบนี้
เฮ้ย
มาครอสเจ็ดโคตรได้อ่ะ
หรอมันเหรอ
โอ้ย
นี่ 君のわがままでない
ว้าย
อ่า
นะครับผม
โอ้แต่พี่ก็ดูเหมือนเหมือนกันเหมือนกันเนาะ
มาหยิบเพิ่ม
ก็นั่งดูอยู่
เออ
เรานั่งดูอยู่ด้วยกัน
ด้วยกันเนี่ยไออาบาบูนฉันชื่อวีโซเนี่ยนั่งดู
อ๋อเหรอ
อ๋อ
กันอยู่สองคน
อันนี้อะไรเอ่ยพี่พี่ไหม
พูดถึงกอล์ฟไมค์เราต้องนึกถึง
อืม
อืม
น่าจะผมลากไซไหม
ผมลากไซไหม
อ่ะให้ตอบคนละอย่าง
อ่า
ยังไงก็นึกถึงผมลากไซไม่ก็ลูกบาส
อืม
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 นึกอยู่แค่เนี้ยไม่ได้นึกเลยว่ามันเป็นนักร้อง
นึกดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห แต่เดี๋ยวช่วงท้ายเดี๋ยวค่อยปิดใหม่
ขอขอ
อ่าต่อเนื่อง
เล่นกราฟให้
อ่าเล่นเล่น
ต่อเนื่อง
หมดก่อน
ต่อกัน
พี่อ่ะ
ขนมสุดฮิตที่ต้องกินในตอนนั้น
อืม
ไอเรามันก็ไม่ค่อยได้กินนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อะไรอ่ะ
ขนมครกเขียวขนมครกสิงคโปร์ชอบมากเลยแต่ก่อนเดินสยามแล้วดีเจสยาม
อ๋อ อ่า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 
ใช่ไหม
อ่าอ่า
แล้วเดินไปอีกนิดนึงจะมีร้าน
อ่าอ่า
พี่
ขนมครกสิงคโปร์
เออ
อะไรวะ
ขออนุญาตนะผมไม่ทันจริง
อ๋อเนี่ยคือเขียวเนี่ยชอบกิน
ขนมครกใบ
อ๋อแบบนี้เหรอ
มากเลย
เตยใช่ใช่
ขนมครกเออเขาเรียกขนมครก
อ๋ออันนี้เคย
เขาเรียกว่า
สิงคโปร์
กิน
ขนมครกใบเตยปะ
ป่ะใช่ป่ะ
นะ
ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรแต่ก็เนี่ยแหละถ้าถ้าถ้าเรียกขนมครกเขียวก็เข้าใจอยู่ว่าอะไร
แต่ตอนนั้นนะ จำได้ว่าจำ ยุคนี้ก็จะเป็นอะไรวาฟเฟิลเขียวใช่ไหม
เออ อ่าประมาณนั้น
วาฟเฟิลเขียว
แล้วพี่ไหมอะขนมมาพี่
อืม
ตอนเด็กๆใช่ไหม
เออ
ใช่
ที่มันเป็นแบบเม็ดลูกอมแล้วก็
ลูกเหมือนเพชร
อ่า
ใส่เป็นแหวนแล้วเราก็จะมานั่ง
เออ ใช่
อันนี้
กิน
อันไหน
ทุกคนต้องรู้
อันนี้อันนี้อันนี้ป่ะ
อะไร
ที่เป็นร้านขายของชำอ่ะมันจะมีที่เป็นเหมือนกระดาษอะละห่อสีชมพูเหลืองแล้วแกะแกะหมุนม้วนมันออกมา
อ่า
แล้วมันจะมีแผ่นเป็นแบบแผ่นวงกลมๆเหมือนแบบเหมือนบ๊วยแผ่น
เหมือนบ๊วยอ่ะ เหมือนบ๊วยแผ่น
เรียง
อ๋อ
แบนๆกลมๆอ่ะ
กันน่ะเรียง
อ่
บวยเล็กๆ
กันน่ะ
า
เล็กๆเป็น
บ๊วยเล็กๆ
เล็กๆเล็กๆ
อ๋อ
อ่ะอ่
แผ่นเล็กๆอ่า
บวยสีแบบเลือด
า
อ่า
หมูเลือด
เล็ก
ใช
หมู
หมูอ่
อ่า
่
เออ
า
โอ้ยนี่คลาส
เออเออ
อันนั้น
สิก
เออ
อันนั้นคลาสสิกมาก
แล้วก็ขนมป๊
หน้าโรงเรียนต้องมี
เออเออเออ
อแปะขนมป๊อแปะ
โตมาถึงรู้ว่าน้ำตาลทั้งนั้น
ครับอ่ะ
ประมาณนี้
เหลือสองอันครับพี่อ่ะอันไหนก่อน
ไป
อืม
ก็ได้
มีอีกด้วย
คำพูดติดปากที่ต้องพูด อุ๊ย
เขาอุ้ยเหรอ
อ๋อ
อ๋อเนี่ยพี่หนุ่มมาพี่หนุ่ม
อ๋อ
พี่หนุ่มมา
<laughs> เออไม่หนุ่มปะเนี่ย
เออก็เออก็ชอบเออ
ในยุคนั้นนะ
อืม
อ๋อในยุคนั้นคือก๊อฟชอบพูดว่าเวลาก๊อฟไปสัมภาษณ์ก๊อฟมาสังเกตตัวเองแล้วแล้วก๊อฟก็เอามาปรับปรุง
ใช่
ครับ
แต่ไม่น่าดีขึ้นเพราะก๊อฟพูดคำว่าก็ตลอดเลย
เฮ้ยแต่มันปกติหรือเปล่า
ปะ
อืม
หรือว่าตอนนั้นเหมือนมีใครไม่รู้บอกว่าตอนสัมภาษณ์แล้วเหมือนเขาบอกก๊อฟพูดก็เยอะเกินไปนะแล้วก็
มันก็เหมือนเป็นคำเชื่อมแหละเราว่า
ใช
ใช่ไหมใช่ไหมหรือ
่
อืม
ก๊อฟคิดไปเองพอเขาพูดเราก็คิดมากอ่ะ
แต่เราไม่รู้สึกนะเออเออเออ
ในตอนนู้นเนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่
เป็นคำติดปาก
อืมอันนี้
สมัยนั้นเหรอ
ไหมล่ะ
สมัยนั้นใช้คำว่าฮะค่อนข้างเยอะ
ฮะ
ไม่ค่อยพูดครับ
อืม
มีเสียงนี้ด้วยฮะ
จบจบท้ายด้วยอ๋อก็ขอบคุณทุกคนนะฮะ แล้วก็นะฮะ
เออ
นะฮะฮะตลอดฮะฮะไม่รู้ทำไม
เออเออเออ
อืม
อืมฮะ
อ่ะข้อสุดท้ายครับพี่
นะฮะ
มา
item ยุค วาย ทู เค ที่ขาดไม่ได้จะต้องมี
วันนั้นพี่ item อะไรบ้าง
ผมไม่รู้เลยอ่ะเราเองก็เพิ่งเกิดซะด้วยสิ
นี่
ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย
โซ่มาเก็บ
นี่ไง
อ๋ออ๋ออ๋ออ่ะยืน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 
โลโก้มันวาย ทู เคอยู่เนี่ย โลโก้มันวาย
item ยุควาย
ทูเคอยู่เนี่ย
ทูเคที่ขาดไม่ได้ที่จะต้องมีนะครับ ขอแนะนำเสื้อ merchandise
Oversize กอล์ฟไมค์
โลโก้ Golf Mike Design by กอล์ฟพิชยะนะครับผม
เออ ครับ
Pre-order พรุ่งนี้นะครับ
กี่โมง
หมดแล้วหมดเลยสองทุ่มครับผม
อ่า
เราผลิตน้อยมาก
และไอ้แท่งบงอ่ะ
limited เท่านั้น แท่งบงมีมี
ด้วยกันปะพร้อมกันปะ
เอออุ้ย
มี
pre-order พร้อมกันปะ
ด้วยเหรออุ้ยขอบคุณมากเลยครับ
ใครเนี่ย
มีบงนะครับ มีบงไฟ
มีบงด้วยครับ
อ๋อ
อยากเห็นเลยอะ
โอ้
ว่าแบบไอ้ตุ่มตุ่มลูกบาสมันเป็นยัง
เออทำไมไม่เอามาทำไมไม่เอามา
เฮ้ยงั้นพักแป๊บนึงนะเดี๋ยว
ไงอะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ในรถในรถ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พักเดี๋ยวให้พักเดี๋ยวให้พักอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ชาวแฟนดอมทุกคนฟังให้ดี ฟินจิกหมอนกันเสร็จแล้วช่วยกดไลค์กด subscribe จะได้ไม่พลาด moment ฟิน ๆ แบบนี้กดเลย กดเลยง่ายง่าย อะไรอะ
E F M Fandom Live.